เกษตรเขาเกษตรเรา สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกษตรเขาเกษตรเราเช่นเคยครับ วันนี้เราเดินทางกันมาที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน หรืออาด้านั่นเองครับ ทางอาด้าเองนะครับได้สนับสนุนทุนวิจัยให้กับบริษัทตั้งเสียปิงโลหะกิจจำกัด เพื่อดำเนินโครงการการพัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตรสำหรับการผลิตถั่วลิสง เครื่องปลูกและเครื่องผลิตถั่วลิสง โดยมีคุณชัยวัฒน์เพชรโลหะกุลนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท พร้อมทั้งอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งพัฒนาเครื่องปลูกและผลิตถั่วลิสง ต้นแบบไม่เกิน 50 แรงม้า เพื่อช่วยให้เกษตรกรรายย่อย สามารถปลูกและเก็บเกี่ยวถั่วลิสงได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำ
ค่ะจากจุดเริ่มต้นนะคะเกษตรกรที่จะปลูกถั่วลิสงค่ะเขาจะมีความ ลำบากในการเก็บเกี่ยวนะคะก็เลยทำให้การปลูกถั่วลิสงเนี่ยมีข้อจำกัดนะคะแล้วก็ปริมาณการบริโภคถั่วลิสงเนี่ยแค่ประเทศไทยเราเนี่ยก็ 120,000 ตันนะคะซึ่งเราผลิตได้อยู่ประมาณ 30,000 ตันเพราะฉะนั้นข้อจำกัดของเขาเนี่ยพอเราเข้าไปสืบมาแล้วเนี่ยเราจะพบว่าข้อจำกัดเนี่ยคือมาจากการที่เขาไม่มีเครื่องจักรในการที่ต้องมาเก็บถั่วนะคะในการเก็บถั่วแล้วต้องใช้แรงงานคนเนี่ยการใช้แรงงานคนเนี่ยต้องใช้เวลามากในการที่จะผลิตถั่วให้ได้6กิโลเนี่ยก็ล่อไป1ชั่วโมงแล้วนะคะแต่ถ้าใช้เครื่องจักรเนี่ยจะเร็วกว่า10เท่านะคะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่สวก.ให้การสนับสนุนโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับถ้าเทียบขนาดเดียวกันแล้วกันครับเทียบขนาดเดียวกันก็คือทำงานได้ประมาณ4ไร่ต่อวันใกล้เคียงกันแต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือฝักเสียที่ออกมาเนี่ยมันมีถึง30ที่ 15-30% นะครับซึ่งทำให้เกษตรกรสูญเสียเยอะแล้วก็เกษตรกรก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้เครื่องที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะว่าทำให้เขาได้รายได้ลดลงนะครับมีการสูญเสียมากเราก็เลยเป็นโจทย์ให้เรานะครับที่เราจะทำยังไงเพื่อให้มีฝักดีออกมามากขึ้นเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรมากขึ้นเพื่อจูงใจให้เกษตรกรเนี่ย ต้องการปลูกถั่วมากขึ้นด้วยนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิตในประเทศครับ เครื่องผลิตเนี่ยก็อยู่เราตั้งไว้ว่าอยู่ที่ประมาณ 140,000 บาทนะครับมาจากไหนก็คือมาจากราคาของคู่แข่งที่อยู่ก่อนหน้าแล้วคือ 165,000 บาท ความจริงต้นทุนเราก็ ประมาณนั้นแหละครับแต่เราก็พยายามทำยังไง ให้เกษตรกรเข้าถึงได้ในราคาในประสิทธิภาพที่ดีกว่าแล้วก็ในราคาที่ต่ำลงนะครับเราก็ พยายามพัฒนาแล้วก็ลดต้นทุนไปด้วยกันตอนนี้
เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่สามารถใช้กับรถไถประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะกับที่เกษตรกรมีอยู่แล้วนะคะรวมถึง เครื่องจักรเครื่องนี้ค่ะจะเป็นเครื่องจักรที่ถูกทำขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็ทำให้การเก็บเกี่ยวถั่วเนี่ยถั่วจะมีอัตราการสูญเสียอยู่ไม่เกิน 5% นะคะจากเป็นเครื่องจักรเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30% ตัวนี้เท่ากับลดการสูญเสียได้อีก 25% นะคะอันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปของการที่เราต้องปรับปรุงค่ะเพราะว่าถั่วที่เมื่อกี้ทุกท่านจะเห็นแล้วว่าออกมาจากเครื่องจักรเนี่ยอัตราการสูญเสียน้อยมากๆนะคะอันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่จะทำให้การสูญเสียเนี่ยมันลดลงได้ถึง 30% เนี่ยจะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะโครงการนี้จะมีการต่อยอดไปนะคะเราจะลงแปลงก่อนนะคะลงแปลงสาธิตถ้า มีการตอบรับที่ดีแล้วนะคะเราก็ ทำการตลาดร่วมกับบริษัทนะคะในการที่ทำเครื่องจักรให้ถูกกว่าราคาทั่วไปนะคะที่คนไทยสามารถจับต้องได้และไม่ต้องนำเข้านะคะอันนี้ก็จะเป็น pain point ที่เราจะทำขึ้นมาในอนาคตเหมือนกันค่ะ
เรียนตรงๆว่าถ้าไม่มีสวกเข้ามาคงไม่ได้เริ่มโครงการ ครับเพราะว่า เราอย่างที่เรียนว่าบริษัทเราทำเป็นพืชไร่เป็นหลักนะครับทั้งอ้อยทั้งมันแต่เราไม่เคยเข้าไปทางของถั่วลิสงหรือว่าพืชอื่นนะครับถ้าเราไม่ได้อาจารย์เจี๊ยบไม่ได้สวกที่เข้ามาแนะนำว่าตอนนี้มีความต้องการขนาดไหนนะครับเราก็จะไม่ได้เริ่มศึกษาว่าเอ้ยถั่วลิสงมีคนปลูกมากขนาดไหน แล้วเป้าหมายของเราคือใครนะครับพอเราได้ข้อมูลเบื้องต้นเราก็ศึกษาเพิ่มเติมผมก็ศึกษาเพิ่มเติมว่ามีกลุ่มมีความต้องการใช้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ถึงได้เป็นจุดเริ่มให้ตัวเราเองเนี่ยก็ได้เข้าสู่ตลาดใหม่ๆมีสินค้าใหม่ๆได้ความรู้ใหม่ๆแล้วก็มีผู้สนับสนุนจากหลายๆหน่วยงานเลยนะครับทั้งอาจารย์เองม.เกษตรทั้งตัวสวกนะครับทั้งกรมส่งเสริมการเกษตรก็ตามนะครับหลายๆหน่วยงานที่ผมเข้าไปขอข้อมูลเพื่อมาโน้มน้าวทางบริษัทนะครับว่า เราอยากจะเริ่มโครงการนี้เราคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับก็ได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมาครับถ้าไม่มีสวกก็ไม่ได้เริ่มหรือว่าถ้าเริ่มก็คง มันจะไม่ง่ายขนาดนี้ครับเพราะว่าเราจะไปทดสอบที่ไหน ผมก็ไม่รู้จักเลยว่าวงการนี้ใครปลูกถั่ว นะครับมีใครบ้างแปลงทดสอบควรจะไปที่ไหนใครปลูกเยอะปลูกน้อยผมไม่มีข้อมูลทางบริษัทไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับแต่ว่าข้อมูลต่างๆพวกนี้ได้มาจากทางความร่วมมือกับสวกทั้งนั้นเลยครับ
และนี่ก็คืออีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาเกษตรกรสูงวัยรวมถึงพื้นที่ที่ประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันการผลิตสินค้าเกษตรไทยโดยเฉพาะสินค้าที่มีศักยภาพด้านการส่งออกและความต้องการสูงของถั่วลิสงก็ต้องขอขอบคุณอาด้ามาณที่นี้นะครับที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้แล้วกลับมาพบกับเกษตรเข้าเกษตรเราได้ใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ผมณตู่และทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เกษตรเขาเกษตรเรา